ได้แล้วกูซะด้วย เอ้า
เฮ้ยพ่อเป็นงูไงขู่พ่อพ่อ
ไม่เรา
ไม่ได้มันต้องลักษณะมันต้องให้น่ากลัว
โจรต้องน่ากลัว
โจรน่ากลัวนี่มันต้องลักษณะไงวะ
อกผาย ไหลพึงหน้าตึงตาโต โตอีกนิดนึง โตอีกหน่อย ได้เล็กนิดอีกนิดเดียวเอาอีก
เอาออกไปเลยเฮีย
เฮ้ย
มันก็โตแล้วเท่านี้แหละไม่ได้เหรอ
นี่ เราออกปล้นทั้งที
ทำไม
เราไม่เกรงใจพี่ตำรวจเขานั่งหน้าบ้างเหรอ
เห็นตำรวจหล่อไม่ได้เลยเห็นตำรวจหล่อไม่ได้เลย
เอาเลย โอ้แพ้คนในเครื่องแบบมันเนี่ย
เดือนที่แล้วก็ติดคุกไปทีแล้วเกี่ยวกับตำรวจเนี่ย
ทำไมไปปล้นเขามาแล้ว
อะไรล่ะ
คดีใหญ่หลวงด้วย
คดีอะไรวะน่ะ
อมของหลวงไง อมตัง
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้ะ
นี่จะไปไหนเนี่ยจ้าเป็นคุณจ๋า
คือว่าฉันหลงทางมาแถวนี้นะจ๊ะ
โอ้ยถ้าจะตื่นเต้นนะดูเลยนะโอ้ยเนื้อเต้นตุบตับตุบตับตุบตับ
จ้ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ย
เลยอะ แม่คุณอุ้มอะไรมานะฮะ
อ๋อนี่ลูกชายฉันเองจ้ะ
ลูกชายเองเหรอ
จ้ะ
อ้าวแสดงว่ามีผัวแล้วล่ะสิเนี่ย
จ้ะฉันมีลูกแต่ว่าไม่มีผัวจ้ะ
ว้าว วิเศษมีลูกแต่ไม่มีผัว
จ้ะ
นี่วานบอกฉันทีเขาทำยังไงนะ
ทำไมเรา
แม่คุณจ๋า
เขามีด้วยกันแล้วเขาเลิกลากัน
ฉันนี่คุณโจรหน้าสิงจะไม่ต้องกลัวนะว่าฉันจะทำร้าย
คุณโจร
สำหรับผู้หญิงและสตรีเนี่ยและเด็กเนี่ยพี่ไม่ทำร้ายใครนี่แต่ว่าฉันอยู่ในป่าดงมานะฉันไม่เคยเห็นเด็กเห็นเล็กเลยทีนี้ฉันอยากจะขอดูหน้าเด็กหน่อยได้ไหมเล่า
จะไม่ทำ ฉันกลัวว่าลูกฉันจะตกใจนะจ๊ะ
ไม่ตกใจหรอกนะ
แต่ว่า
ขอสักนิดหนึ่งได้ไหม
พ่อคุณโจรจะไม่ทำอะไรฉันกับลูกแน่ใช่ไหมจ๊ะ
จริงๆพี่สัญญานะ
ได้จ้ะ
เอาไงพ่อเดี๋ยวก่อนแกจะไปเอาลูกเขามาทำไมอ่ะ
มา ทำไมล่ะ
แกจะเอาลูกเขามาทำไม
เขาจะได้สะดวกไงเดี๋ยวกูยักหน้าเป็นอันบรูนะ
อ๋อเหรอ
แม่คุณจ๋า
เดี๋ยว
ฉันขอดูหน่อย
เบาไม้เบามือหน่อยนะจ๊ะ
โอ้ยฉันทนุถนอมอยู่แล้วนะ
จ้ะ
ทีนี้แหละ ทางสะดวก แม่คุณจ๋า เราว่าเรามาคุยเรื่องของเราเถอะอ้าวไอ้เหี้ยเอาให้กันทำไมนะฮะ
ทำไมล่ะ
กูให้มึงพาเด็กหนีไป
จะไปรู้ไหมล่ะ
ปะโถ แม่คุณ
จ้า
เมื่อครู่นี้ยังชมไม่เต็มตาเลยขออีกสักรอบได้ไหมเล่า
จะขอดูอีกเหรอจ๊ะ
นะจ๊ะ จ้ะนะ
แต่เบาๆหน่อยนะจ๊ะเดี๋ยวลูกฉันจะตกใจนะ
นะ มาเถอะนะมาเถอะ
จ้ะจ้ะ
เออ นี่ เด็กหน้าตาน่ารักนะ แต่ฉันว่ามันต้องมีคนคอยดูแล
ได้
เธออยู่คนเดียวมันไม่ปลอดภัยหรอก เอาอย่างนี้ มาเป็นเมียเราขุนโจรหน้าสิงไหมเล่าฮะ
เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะพ่อขุนโจร ฉันจะขอขอบพระคุณในความหวังดี ที่พ่อขุนโจรอยากจะดูแลฉันกับลูกแต่ว่าฉันขอร้องนะจ๊ะ ฉันไม่อยากไปเป็นเมียพ่อขุนโจรนะจ๊ะขอลูกคืนให้ฉันนะจ๊ะ
จะยอมดีๆไหม
พ่อโจรจ๋าอย่าใจร้ายใจดำกับลูกฉันเลยนะ
ฉันถามว่าจะยอมดีๆไหม
อย่าทำแบบนี้กับฉันเลยนะ
ถ้าไม่ยอมไอเด็กคนนี้ตาย
อย่า
เฮ้ย
ก็ได้
อ๋อ คืน อะไรแกเนี่ย
ฉันขอโทษ เมื่อกี้มันอารมณ์ชั่ววูบจริงๆแล้วไม่ได้สันดานแบบนั้นหรอกนะ พูดแล้วนะ
ไม่ต้องร้องลูก
ฮะ
จ้ะ
ตกลงนะจ๊ะ
ฉันยอมไปเป็นเมียพ่อขุนโจรหน้าสิงก็ได้
อ๋อขอบใจจ้าขอบใจ
โอ้โห
และฉันจะเชื่อได้ยังไง ว่าพ่อขุนโจรน่ะจะรักฉันจริง
ทำไมล่ะ
คนเราน่ะคบกันครั้งแรกถ้ารักกันชอบกันน่ะก็ต้องพูดจาให้มันอ่อนหวานพูดจาดีๆไม่ใช่บังคับจิตใจกันแบบเมื่อสักครู่นี้
โอ้ย ใช่
แล้วเธอต้องการอะไร
แล้ว
แล้วฉันจะเชื่อได้ยังไง
ฉันให้สัญญาก็ได้ เธออยากได้อะไร
เธอทำให้ลูกฉันกับฉันต้องตกใจเพราะฉะนั้นเธอต้องขอขมาฉันก่อน
เออขอเข้ามาเรียกขวัญให้ลูกเขาแล้วก็ตัวเขาด้วย
ฮะ กูระดับขุนโจรต้องมานั่งขอขมาผู้หญิงเหรอ
ต้องขอพ่อ ไม่งั้นเขาไม่ยอมนะ
อ่ะ ทำไง
นั่งคุกเข่าลง
โอ้
คุก
ย
เข่า คุกเข่าสิเอาเข่าดันพื้นไว้
ก็เนี่ยดันอยู่เนี่ย
ไหนฮะ
เอาอะไรล่ะ ว่าไง
ยกสองขาหน้าขึ้น
อืม
แล้วก็หอน
โอ้
เฮ้ย
ย
หอน
หอนมันหมาเป็นโรค
เอาว่าตามอุกาสะ
อุกาสา
วันทามิพันเต
วันทามิพันเต
เที่ยวดึกบ่อยๆอย่าไปกินหอยทะเล
เที่ยวดึกบ่อยๆ อย่าไปกินหอยทะเล